สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้มาพ้อกับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพศาลนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาหาพี่พน้องโอ้ยทุกมาเจ็บอ่ะสวัสดีกัน
เนี่ยอู
อู้เจ็บ สวัสดียัง
อา
ฮะ นี่ บอกว่าทำเพลงอย่างไรแล้วพี่น้อง
โอ้ น
มาม่า มาม่าไอ้ที่ว่าเขาเผ็ดเผ็ดกันนะ ก็ส
โอี
สันมันคือสิบนั่นนะ
อา
<laughs> มีมาม่ามีกุ้ง เห็นไหม เนี่ย มีมาม่ากุ้ง
อาอา
แล้วก็ผัก โรยด้วยเม็ดกระถิน
อา อา
ส่วนแล้วนี่ แม่เราเฮ็ดให้ นะกินไหมเนี่ย กิน เดี๋ยวพ่อแกะให้หนูกินเองนะ โอเคไหมครับ อ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย มดน้อยๆแน่เลยอ่ะ ขอบคุณค่ะก่อน สวยๆ มา <laughs> มาพี่น้อง มากินน้ำกัน เดี๋ยวมันจะไม่เห็น ขออนุญาตเนี่ย
แม่อีหนม
แห้งคักแห้งบ่เห็น มา ใส่ที่ว่าเขาว่ามันเผ็ด
แม่อีหนมแม่
รสสไปซี่ว่ะดิ มันดูดน้ำเบิดแล้วเนาะจ้า กินเลย อ่ะยกให้ FC ดูก่อน กินไหมกินด้วยกันไหมถามดิ โอ้หมดใส่ซ้อนอ่ะใส่อันนี้เลยเนี่ย
หมด
โอ้ โอ้ กินจะหยุด
แม่
นะ กินจะหยุดนะพี่น้อง คอยหันไล่มากันโอ้ไล่นี่มาเห็นนี่ อันนี้มันขวางไหม กินเลย
แม่ยูน
หืม
แม่ยูน
หืม เนี่ยโอเคกินได้
อ่ะ
อร่อยไหม
อ๋อ
กินเลย ขอเอาน้ำคลุกคลิกเลยแต่ว่า <coughs> มันแห้งหมดแล้วไหม
อ่ะ อ่ะ อ๋อ มัน
เผ็ด หวานเหรอ <laughs> อันนี้ไหม ข้าวหน่อย เรากินยาก กินข้าวเหนียวกินเยอะ
แม่ มาแล้ว
ไม่เอาแล้ว อันนี้ไหม ค่อยๆกัด ใส่ซอนมาเลยนะใส่ซอม กินผักมันจำบ่เผ็ด
อ่ะ อ่ะ
กัดกัดกัด
อ่ะ
เขาก็คิดว่าลิ้นนะดิลูก เผ็ดอยู่ เป็นไรอ่ะ มาพี่น้องมา อย่าให้เขาตาเด็ดขาดเลยนะ เผ็ดไหม <coughs> เผ็ด ไม่ได้ เอาละงานเนี่ย
อร่อย
เช็ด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 เดี๋ยวเป็นงานเดี๋ยวแสบตาโอ้ยนั่นร่วงหมดแล้ว สนุกสนานอีกหัวเราะอีก เดี๋ยวล่วงลูก
แม่มาแล้ว
เอาวางไว้เงี้ยวางไว้เงี้ย
โอ้ เออ
ลูกบอกพ่อทำคลิป พ่อทำคลิป <laughs>
ปอ
อ้าว เฮ้ย จะไปไหนไปแล้วเหรอ
แล้ว
อ้าวสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนยกสูงๆเลยตอนนี้ครับโอเค ไปแล้วไปเราจะไปไหนเนี่ย
<sighs>
เผ็ด โอ้ยโอ้ย พันขากล้องละ ไป ไปลุย ลุย ไปได้ไหม ลุย ไปสิลุยดิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง มาต่อพี่น้องมา เราไปบ่ได้ โอ้เผ็ดเอา เผ็ดสมคำลำลือพี่น้องเอ้ย บอกแล้วคัน กินอย่าหยุด กินหยุดขึ้นเลย หัวดำเรือกุ้ง กุ้งซื้อมาแช่ไว้ ตั้งแต่ ยังไม่ทันกินเจ <laughs> หัวดำแล้ว ครับ ฮะ เผ็ด นม อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออยู่กับลูกกันเถอะ จ๋า จ๋า ข่อยตื่นแต่ตี 4แล้ว <coughs> ข่อยเลยเฮ็ดของเฮ็ดหยังเรียบร้อยข่อยก็กลับมานอนตอนบ่าย นอนแต่เช้า นอนนำลูกอยู่ลูก ต้องไปตลาดพร้อมนะ ยิงยาวอย่างเดียวก็บ่ไหวแล้ว
อะไร อะไร
เดี๋ยวร่างกายไม่แย่
อะไร
จ๋า อื้อหือ <coughs> เป็นไรหรือเปล่า
ไปดู
จะดูเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้หนูนะ ไอ้หนูอ่ะ
จะเสร็จแล้วลูก
ไปแล้ว
จ้าจ้า
โอเอแล้ว
โอ้จ้าจ้า
โอเอแล้ว
<laughs> พี่น้องเอ้ย
โอเอแล้ว
โอ้ย
โออา โออาแล้ว โอเอเอา
ใส่มือมาใส่เดี๋ยว ไปจับลูกอาบน้ำเป็นงานอยู่
เอา แล้ว เอาไหน
จ๋า
เอา โอ้
ครับ
โอ้เอามือ
จ้า
เอ๊ะ เอา
โอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม เฮ้ย จะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วพักน้อยนึงเนาะ เฮ็ดได้ใจฮะ <laughs> อย่าเฮ็ดอีกเด้อ เฮ็ด <coughs> โอ้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับ ฝากซับตะไคร้ให้นะ โอ้พอได้มีกำลังใจเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง มันจะได้มีคลิปใหม่ๆเข้ามา ให้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกครับสำหรับคลิปนี้ ไพศาล Lifestyle ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ <laughs>